จ้าแม่น้อยจะเฮ็ด ปลาดุกร้าย่าง นะคะปลาดุกร้าสูตรนี้จะไม่ได้บ่ได้ตากแดดนะคะแม่น้อยจะมีหลายๆสูตรนะคะในการเฮ็ดปลาดุกร้าของแม่น้อยเนาะจ้ะอาจจะเป็นสูตรตากแดดหรือว่าผึ่งลมให้แห้งแต่สูตรนี้จะพอเฮ็ดเสร็จก็จะเอาขึ้นย่างในเตาเลยนะคะ ก็เทคนิคและการทำก็จะแตกต่างกันไปก็ลองไปเลือกเอานะคะมีหลายสูตรไปหาเอานะคะ ปลาดุกเข้าล้างบั้งให้เรียบร้อยนะคะบั้งให้เรียบร้อยแล้วล้างให้สะอาดด้วยการใช้แป้งมันหรือแป้งสาลีนะคะ ดับกลิ่นคาว คลุกๆๆแล้วก็ล้างออกไปปลาดุกเขาสิใสงามน่ากินเห็นไหมคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะเป็นน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงให้ท่วมตัวปลาค่ะ แม่น้อยจะใส่น้ำลงไปให้ท่วมตัวปลาเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แต่มันมีความเข้มนะคะ แต่บ่ต้องให้นั่นมากเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเขาจะแช่ไว้อย่างนี้นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ มันออกเข้ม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 ออกหวานนะคะ นี่จะใส่รสดีลงไปนิดนึงนะคะ สูตรนี้จะใส่รสดีด้วย คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้ว แช่ไว้เลยนะคะแม่น้อยจะแช่ไว้สองคืนนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดยามแลงเนาะค่ะถ้าพี่น้องเฮ็ดก็ เฮ็ดมื้อนี้ก็แช่ไว้สองคืนนั่นแหละจ้ะสองคืนจะเอาขึ้นมาเฮ็ดนะคะมันจะมีกลิ่นตุๆเหมือนกลิ่นปลาร้าด้วยนะคะมันจะเป็นกลิ่นตุๆนะคะเราก็จะคน ให้ทุกอย่างละลายนะคะแล้วก็พักปิดฝาว่างไว้ในห้องในอุณหภูมิห้องปกติทั่วไปนะคะไม่จำเป็นต้องเอาเข้าตู้เย็นนะคะเพราะเราอยากได้กลิ่นหมักของปลามันจะออกตุๆเป็นกลิ่นของป่าโดยเฉพาะมันเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของมันนะคะคล้ายๆกลิ่นปลาแดกกลิ่นตุๆนั่นแหละจ้ะมันจะออกกลิ่นตุๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ถ้าให้ชั่วแม่น้อยก็จะชิมน้ำละค่ะเพราะว่ากะความเค็มบ่ได้ นี่แม่น้อยก็จะชิมน้ำด้วยกัน อืม เพราะว่าปลาตัวใหญ่มันก็เลยได้ใส่น้ำหลาย นะ แม่น้อยจะให้มันท่วมปลา มันจะมีหลายสูตรสูตรแบบบ่ได้ใส่น้ำก็มีสูตรใส่น้ำก็มีพี่น้องก็ไปเลือกสรรหาเอานะคะ ปลาดุกร้านี่ได้กินเป็นของพัทลุงเนาะค่ะเป็นของทะเลน้อยนะคะเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อกินแล้วติดใจมากเคยไปครั้งเดียวนะคะสำหรับการไปทะเลน้อยไป ไปอ่าเขาเรียกอย่างธงบัวแดงนะคะแล้วก็ไปดูการเลี้ยงงัวในเกาะ เลี้ยงงัวในทะเลนะคะมันจะมีเหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นเกาะอะค่ะแม่น้อยก็เอิ้นบ่ถือแม่น้อยไป มาหลายปีแล้วนะคะ ก็ไปเห็นเขามีของฝากเป็นปลาดุกร้าแล้วก็จะมีทอดมันไข่ปลานะจ๊ะเนาะเป็นของขึ้นชื่อทางแถวพัทลุงเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็มาอยู่เมืองนอกแล้วมันบ่มีขายก็ต้องเฮ็ดกินเองก็คิดแล้วมโนแล้วก็เฮ็ดลองเบิ่งก็เออปรากฏว่ามันได้ใกล้เคียงค่ะแซ่บเหมือนกันกับเฮาเคยไปซื้ออยู่ทะเลน้อยนะคะ นี่แม่น้อยก็เลยเอามาเฮ็ดแต่ว่าก็มีหลายสูตรนี่สูตรนี่ก็เป็นสูตรแช่น้ำอีกสูตรนึงสิเป็นสูตรมันจะมีสูตรแบบบ่แช่น้ำก็มีนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่น้อยจะปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาแล้วจะวางไว้ในห้องอุณหภูมิห้องปกติเลยค่ะแม่น้อยจะเอาทางท้องลงดีกว่ามันจะได้ดูดได้หลายกว่ากันอืม เพราะว่าทางสันมันบ่ปานใดเพราะว่ามันบ่ใครมีเนื้อเนาะทางนี้ทางขีบมันเอาทางท้องลงอืมก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะแช่ทิ้งไว้สองคืนเนาะค่ะ สองวันสามอันสามวันสองคืนละไปเอากำหนดให้สามวันสองคืนเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ จะได้เวลาแล้วนะคะแม่น้อยก็จะเอาปลาที่เฮาหมักไว้นะคะปลาดุกที่หมักไว้ขึ้นมามื้อนี้แม่น้อยจะบ่ย่างนะคะแม่น้อยจะเป็นปลาดุกอ่าปลาดุกลายอ่าเป็นเทศเป็นปลาดุกลาทอดแล้วกันนะคะ กินกับน้ำพริกแจ่วส้มนะคะนี่ค่ะ ดุกลา ดุกลาเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะเอาขึ้นไปทอดได้เลยค่ะทำสำหรับกินนะคะ มันจะออกกินตุตุนิดนึงก็บ่ถึงว่าตุหลายบ่แม่นปลาเน่านะคะมันจะเป็นเอ่อมันจะเป็นกินเฉพาะของปลานะคะ มันจะคล้ายๆมันจะออกกินตุตุแต่บ่ถึงกับปลาแดกนะคะอันนี้เป็นปลาดุกล้านะคะมันก็จะออกกินประมาณนั้นแหละกับเป็นกินเฉพาะตัวซึ่งบ่ได้เน่านะคะอันนี้บอกไว้เลยนะคะว่าไม่ได้เน่านะคะสังเกตว่าเกลือเราพอถ้าเกลือเราพอนี่ปลามันจะแข็งตัวเห็นไหมปลามันจะไม่นิ่มมันจะไม่เละถ้าเกลือเราใส่ไม่พอปลาจะเละจะนิ่ม มันจะเป็นอีกแบบนึงนี่คือเกลือเขาใส่พอนะคะ เขาก็จะได้กินอ่าโดยเฉพาะของมันรสชาติก็จะเป็น ออกเข้มแล้วก็มีอ่าปลาแรมหวานออกหวานนะคะออกเค็มเน้นออกเลยว่ามันจะออกเค็มแต่จะมีหวานแซมนะคะเดี๋ยวเขาจะทอดเลยนะคะตั้งกระทะให้ไฟน้ำมันร้อนนะคะ จากนั้นไม่นานก็จะใส่ปลาดุกลงไปเลยค่ะ ทอดไปให้เหลืองกรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูตอนเหลืองกรอบนะคะได้แล้วก็สุกเหลืองแล้วนะคะเราก็จะตักออกนะคะ เหลืองน่ากินมากเห็นไหมคะ กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆกินกับแจ่วส้มแซ่บแซ่บค่ะข้าวเหนียวก็ได้นะคะกินกับตำถั่วแห้งแซ่บนะคะสำหรับปลาดุกร้าเดี๋ยวจะเอาใส่จานและใส่ถาดให้ดูนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับปลาดุกร้าเนาะค่ะปลาดุกร้าทอดเฮ็ดบ่ยากนะคะแม่น้อยก็ให้เบิ่งทุกขั้นตอนมื้อนี้แม่น้อยก็จะกินยกถาดละค่ะมีข้าวเจ้าแล้วก็มีน้ำพริก ตำพริกกระเทียมน้ำปลาบักนาวบีบตัดน้ำตาลหน่อยนึงผงชูรสนิดนึงนะคะ ออกส้มๆหวานๆออกเผ็ดนะคะก็จะมีปลาดุกลาของเฮาที่ออกเข้มหวานออกเข้มปลาแรมหวานนะคะก็จะแซ่บอย่างมากมายแม่น้อยก็จะขอกินก่อนนะคะผักสดของเราก็มีเท่าที่เห็นมีแร่ดีพร้อมต้นมันนะคะแล้วก็จะมีผักถั่วแปรของฝรั่งถั่วแปบนะคะ แล้วก็เป็นผักสลัดนะคะก็แค่นี้ก็อิ่มแล้วสำหรับแม่น้อยนะคะเดี๋ยวก็จะขอตัวกินก่อนนะคะนะคะขั้นตอนและวิธีการเฮ็ดบ่ได้ยุ่งยากนะคะพี่น้องลองทำดูนะคะทุกอย่างบอกหมดไม่มีกั๊กนะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ